สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาละจ้า มื้อนี้อากาศหนาวไทพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยสิพาไทพี่น้องมากิน ต้มมาม่า ต้มยำกุ้ง หนาวๆ สิต้องซดร้อนๆ ไทพี่น้อง ผู้ละถ้วยกับน้องเนย <laughs> ไทพี่น้อง น้ำขลุกขลิก สาวแหล่บ่ใส่น้ำหลายไทพี่น้อง ใส่น้ำส่ำนี้ กะมีถั่วลันเตา ต้นหอม กุ้ง แล้วก็ไข่ แซ่บๆ นำกันเด้อไทพี่น้อง หนาวๆ จั่งซี้ต้องซดร้อนๆ ไทพี่น้องจ้า หอม เป็นอาหารญี่ปุ่นที่แซ่บมาก <laughs> ใส่น้ำขลุกขลิก ไทพี่น้องค่อยแซ่บ
เบิดแล้วเด้อ โบเบแล้วเด้อที่น่ะ กุ้งนะ
กุ้งไทพี่น้อง กับถั่วลันเตา ซึ่งไข่นี่สาวแหล่ก็สิบ่ต้มให้มันสุกนะไทพี่น้อง ต้มให้ข้างในมันเป็นยาง มะตูมมะกอก มันค่อยแซ่บ <laughs> ไข่ไทพี่น้องต้องต้มแบบนี้มันค่อยแซ่บ หนาวๆซดร้อนๆเข้าไป เฮ็ดให้ร่างกายนี่อุ่นไทพี่น้อง <laughs> แซ่บๆไทพี่น้อง คลิปนี้ บ่ค่อยได้เว้าไทพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเวลาเว้าเนี่ยปากสาวแหล่มันสิสั่นเนาะเพราะว่ามันหนาว เทิงหิว <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่นี่นะจ้ะ เพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้าให้พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าสาวแหล่สิฟ้าวซวยให้เบิดก่อน <laughs> สวัสดีจ้า